สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้เราก็ ได้กระดานดำแต่เราเอาให้ดูนะว่าเราวาดอะไรมา หน้าปกเขานะ คะ จะเป็นประมาณนี้ หน้าแรก เราเขียน ให้ทุกคน ที่รัก เออประมาณนี้ ขอจริง อือประมาณนี้ ก็จะมีเสียงนิดนึง นี่เป็นลองดูว่ามันจะเป็นยังไงติดมือด้วยนะเนี่ย ลอง ก็ดูได้เลยว่าลองเขียนนะ ต่อไป เดี๋ยวนะ ตะเลิดตะเลิด เดี๋ยวลงหน้านี้
จะรออะไรบิงบิง
นี่เบบีนะไปเบ เป็นคนไข้ นั่งเอ็กซเรย์อยู่ หัวใจมี คุณหมอ เป็นหมอนี่ ประตูที่จริงมันเขียนหน้าต่างแต่เขียนไม่พอ เนี่ยเรามีมาอยู่นั้น แล้วก็เป็นวันเกิดวาดให้ตัวเอง เป็นวันเกิดเป็นวันเกิด วันที่เจ็ดนะคะวันเกิดกู เออ เจ็ดขวบแล้ว หน้าต่อไปเล่นอูเอ็กกับน้องน้องไม่ดังนะคะเลยชนะ และวันนี้เราก็จะพามาวาดรูปกันนะคะ แต่มันจะสั่นนิดนึงทุกคนขอมาเลยนะคะแต่เราขอตีเส้นก่อน จะขอวางโทรศัพท์นะคะไม่วางก็ได้มั้ง เดี๋ยว ต้องตีเส้นจังเลย มันมีไม้มาให้เลยนะ เราซื้อจากตลาด ขอดูก่อนนะมันจะจบยัง เหลืออีกเยอะนิดนึง โอเคจบแล้วเนาะ ต่อไปก็จะเป็นบรรทัดนี้ ตรงนี้ ลากลงมาถึงแล้ว อีกเส้นหนึ่งตรงนี้ก็ได้นะ ขอ อีกเส้นหนึ่งแต่ขอวางนะ ตรงนี้ไม่ได้จริงๆ ขอตีเส้นก่อน มีสี่ อยากให้วาดรูป รูปอะไรก็คอมเมนต์มาคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครอยากให้เราวาดรูปอะไรเนาะก็คอมเมนต์มาในคลิปนี้เลยก็ได้หรือ ขอให้เราบอกก่อนอันนี้เราบอก แล้วเนาะ ตีเส้นเสร็จแล้วเขียนเลขไว้ข้างบน เราเขียนเลขไว้ข้างบนกัน แต่วันนี้เราจะมาวาดรูปหัวใจและระบายสีเลย เนี่ยสีมันจะเป็นแบบนี้สายรุ้ง นะ ใจเนาะ เราขอตามใจตัวเองก่อน สีเหลืองแล้วก็มีสีส้มแซม ชมพูเขียวแซม พอระบายมันก็จะเป็นแบบนี้ ออกเส้นนิดนึง ศิลปะนะคะไม่มีการผิดการถูก ถ้าเราวาดไม่เป็นถ้าเรา จินตนาการไปเองเราก็จะเป็นแบบ สร้างความคิด เนาะ นี่หัวใจเสร็จแล้ว หัวใจ ใครอยากให้ทำอะไรอีกคอมเมนต์มานะ ขอจบไปแล้วสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยว่าอยากได้อะไรบ๊ายบาย